ทำไมเพิ่งมา เอาละด่านสุดท้าย
หกโมงสามห้า
ผ่านด่านนี้
มันจะกลายเป็นอะไร
ถึงจะถือว่าได้เป็นนักดูยูโดตัวจริง
นิกาแม่มันตอนที่มันมียี่สิบแปดวัน
แค่ไปที่ห้องน้ำชั้นสี่
มันไม่ใช่
อยู่ในนั้นสองชั่วโมงแล้วออกมา เอ้ย ทำไมถึงต้องมาเป็นที่นี่นะ นี่นายไม่รู้ตำนานเรื่องห้องน้ำชั้นสี่เหรอ สองปีก่อนมีนักเรียนหญิงผูกคอตายที่นั่น กลายเป็นข่าวลือเรื่องผีในห้องน้ำ ตอนนี้ห้องน้ำชั้นสี่ก็เลยถูกปิดตาย
เมื่อก่อนตอนที่ประมาณห้าหกขวบอะ
พอเถอะพอเถอะ จะเล่าทำไมเนี่ย
ก็เห็นแม่ชอบเล่นมากเลยไอ้มาริโออะ
ปิดปรับปรุง ห้ามเข้า
นี่มันเล่นเหรอ
เอ้ย น่ากลัวจริงๆ ไฟก็เปิดไม่ติด แก๊กแก๊ก ไม่ว่าใครที่มาที่นี่
อะไรอะครับผม
มันต้องตาย ฉฉันกลัวไม่เอาด้วยแล้ว งักงักงัก โชจิ ถ้านายยอมแพ้ พวกเราจะไม่ผ่านกันหมด ปล่อยฉัน โอ้ย ตึกตึกตึก จับไว้ อย่ามายุ่งกับฉัน
พ่อโทรศัพท์พ่ออยู่ไหนขอหน่อย
อยากอยู่นักใช่ไหม ก็ได้
ต้องรับโทรศัพท์พ่อหน่อย
ไปเดี๋ยวนี้ เจ้านั่นล็อกประตู ถ้าพวกเราต้องตายในนี้ล่ะ
เมื่อกี้อะไรอะ
ไม่นะ
ไม่รู้พ่อเปิดเลย
ไม่เอาแล้ว ช่วยด้วย เปิดประตู
โอ้ย
ใครก็ได้เปิดประตูที ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้อว่าโหโหไม่นะ
อาโสอะไรผม
วันต่อมา พบศพนักเรียนชายในห้องน้ำสามศพ ตำรวจระบุสาเหตุเกิดจากอาการตกใจสุดขีด
ไม่ได้เลย
จอกแจ๊กจอกแจ๊ก
เลยกด
งะงะงะ
กุญแจเอาหมดเลย
เป็นไปไม่ได้
ไม่มี
ทุกคนตายแล้ว
ดูสิ
<laughs> สามสิบปีแล้วสินะ หลังจากเหตุการณ์นั้น เราก็ลาออกไป พ่อครับ เข้าไปกันเถอะ ผมอยากเข้าไปข้างในโรงเรียนเก่าของพ่อบ้างจัง ได้ได้เข้าไปกันเถอะ
หากรรไกรมาตัด
นี่ห้องดนตรีนะ ครูสอนวิชาดนตรีสวยมาก ฮ่าฮ่า ฮัดใช่ พ่อคะขอทิชชู่หน่อย ฟืดฟาด พ่อก็ไม่มีเหมือนกัน ฮะ อะ รอพ่อเดี๋ยวนะ เจอพอดี เอ๊ะ หมดแล้วเหรอ แก๊ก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  ฮะ อะ อะไรกันน่ะ อะไรหนีบมือ หมับ โลจ
อร่อยไหม
ิ มาแล้วเหรอ
ขอรูปนึง
รู้ไหมว่าพวกเรารออยู่ ช่วยด้วย ทำไมเพิ่งมาตอนนี้